สวัสดีค่ะนะคะเจอกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับสาวคนคนเดิมนะคะ ที่เต็นท์รถ MC99 ลำลูกกาคลอง7นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะปอยมีสุดหล่อนะคะบอกเลยหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max 1.9 Blue Power นะคะโอ้โหบอกเลย มาพร้อมด้วยล้อแม็กแต่งแบบนี้นะคะขอบ 18 สวยงามมาก และที่สำคัญนะคะ ราคาไม่ถึง 500,000 โอ้โห มันเยี่ยมจริงๆนะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ MC99 ของเรายังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะ ออกรถเพียง 5 บาทนะคะ ออกรถวันนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ฟรีค่ะจัดฟรีค่ะ โอนภาษีพรบโอ้โห ฟรีเยอะแยะ
แต่งแบบนี้นะคะTE นะคะ โอ้โห นะคะ ปี 2019 นะคะคันนี้ปี 2019 ตัว S นะคะ 1.9 นะคะ 150 แรงม้านะคะ ตัวนี้น่าจะใส่ท่อแต่งท่อมาแล้วนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถยนต์ที่เข้ามาใหม่นะคะ คันนี้นะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่บอกว่าใช้เงินดาวน์เพียง 5 บาทเนี่ย จะผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะ ก็ขอแจ้งนิดนึงนะคะ กรณีที่ใช้เงินดาวน์5บาทเนี่ยจะผ่อนเดือนละหมื่นนะ 10,000นะคะ 84 งวดนะคะฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบลูกค้าสามารถวางดาวได้นะคะ ค่างวดก็จะลดลงมานะคะ ในส่วนของข้างในบอกเลยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะคะ ที่ร้านของเรานะคะเป็นรถที่คัดเกรดจริงๆนะคะน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะคะ โอ้โห แอบเห็นเลขไมล์คันนี้ ไมล์วิ่งอยู่ 21,357 กิโลเท่านั้นนะคะ ขอย้ำนะคะเป็นไมล์แท้นะคะ ขอย้ำนะคะเป็นไมล์แท้ ตัวนี้ 6 เกียร์ 6 สปีดนะคะเครื่อง 1.9 นะคะ เครื่อง 1.9 เสียบ USB ได้นะ Airbag มีนะคะ Airbag มี 2 ใบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องรถกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ภายในเราก็ได้ชมกันแบบจุๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมหัวใจหลักนะคะของห้องเครื่องรถนะคะสำหรับนะท่านใดที่รู้รถไม่เป็นนะคะ รับรองว่ามาที่นี่นะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ผิดหวังยังไงนะคะ เพราะว่าคุณได้รถเดิมๆนะคะ ได้รถหน้าเดิมๆนะคะ เพจเนี่ยเดิมๆไม่มีการสัตตอกงัดแงะอะไรทั้งสิ้นนะคะคันนี้ 1.9 นะคะ รถยนต์ปี 2019 ราคาเพียง 489,000 บาท 489,000 บาทออกรถวันนี้ ใช้เงินดาวเพียง 5 บาทเท่านั้น 5 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบฟรีดอกเบี้ย 0% 12 เดือนนะคะท่านฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ ท่านใดที่สนใจจริงๆ อยากจะได้รถยนต์มือสองนะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนได้ที่เบอร์โทร 5514545 นะคะ 0855514545 วันนี้ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวปอยจะนำคลิปใหม่ๆมานำเสนอให้ชมกันเรื่อยๆเนาะนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ